Yamaha YZF-R สาม เปิดตัวครั้งแรกในเมืองไทยวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาที่ช้างเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ และมีการวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนมีนาคม จากวันนั้นถึงวันนี้นะครับเป็นเวลา หนึ่ง ปีพอดี ซึ่งก็คาดว่าในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับ Yamaha จะมีการแนะนำ YZF-R สาม สีสันใหม่ล่าสุดของปี สองพันสิบหก ครับ ซึ่งยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะใช้สีสันเดียวกับที่คุณผู้ชมเห็นในขณะนี้หรือเปล่า นี่คือสีน้ำเงินขาวของปี สองพันสิบหก ที่มีจำหน่ายในต่างประเทศนะครับ รวมถึงสีดำเทาก็เช่นเดียวกัน นี่คือ YZF-R สาม นะครับที่มีรูปโฉมหน้าตาเหมือนเดิม เปลี่ยนเพียงสีสันและกราฟิกเท่านั้น มีหลายท่านสอบถามเข้ามานะครับว่า อาร์ สาม จะมีการใส่ Upside Down หรือไม่ ในอนาคตคงจะมีนะครับ แต่วันนี้นาทีนี้ชั่วโมงนี้ที่งานมอเตอร์โชว์ยังคงเป็น YZF-R สาม ที่มีดีไซน์เหมือนเดิมนะครับ และก็ราคานั้นคาดว่าจะยังคงเท่าเดิมที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ไปดูสีใหม่ที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ครับ